จากการยกย้ายที่ผ่านมาในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ที่ดาวพระราหูออกมาจากการกุมลัคนาแล้ว มาเบียนหลังเจ้าชะตาในตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค จากที่ทำให้เจ้าชะตานั้นว้าวุ่นยิ่งนัก กลับมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจ้าชะตาราศีมีน แต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น อย่าเกาะติดของเดิมหรือแบบเดิม เพราะดาวพระเสาร์ก็ยกย้ายขึ้นไปกุมลัคนาแล้ว ใครว่าทุกข์นักทุกข์หนาเป็นเจ้าเรือนลาภะกลับนำแก้วแหวนเงินทองมาสู่เจ้าชะตา เพราะมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย และยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์คือความสมบูรณ์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในเรือนพันธุ มีโอกาสได้รถได้บ้านได้มรดก ได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองของเก่าของโบราณที่มีคุณค่าด้วย และในวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยดาวพระศุกร์ยกย้ายจากศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจากมหาอุด และดาวยงยศมาสู่ตำแหน่งประเกษตรในเรือนของดาวพระอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาดาวคู่มิตรทำให้ดาวพระศุกร์เนี่ยไม่มีความเสีย หรือถ้าจะมีตำหนิก็มีตำหนิในเรื่องของความรักคู่ครอง แต่จะได้พบรักและอาจจะต้องแย่งรักกันด้วย เพราะว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนเนี่ยในวันที่ 6 มิถุนายนยกย้ายจากราศีธาตุน้ำคือราศีกรกฎมาสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งดาวยงยศ อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีทำให้ดาวพระศุกร์ได้ฟู่ฟ้าทั้งการเงินและก็ความรัก อิ่มเอมในหัวใจยิ่งนัก แต่ก็อย่าประมาทเพราะดาวพระศุกร์เป็นปรักเกษตรและยังเป็นมรณะอีก มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะโดนหลอกโดนลวงหรือได้ช้าได้ยากหรือได้ไม่เต็มจำนวนอะไรทำนองนี้แต่ที่สำคัญคือวันที่ 3 มิถุนายนดาวพระพุธที่ยกย้ายมาแล้ว ท่านเป็นเจ้าเรือนพันธุในตำแหน่งเกษตราธิบดีหนักแน่นยิ่งนัก และยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ มีการติดต่อสื่อสารเซ็นสัญญา ซื้อรถซื้อบ้านหรือการทำสัญญาทางธุรกิจหรือการศึกษาก็ได้ ก็จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา และก็ในวันที่ 15 มิถุนายนดาวพระอาทิตย์ยกย้ายมาสถิตที่ราศีมิถุนในตำแหน่งราชาโชค ที่ดาวพระอังคารเนี่ยท่านสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นดาวพระอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศแล้วสถิตอยู่ในเรือนของราชาโชค จะได้ของถูกอกถูกใจ จะได้บ้านได้รถได้เซ็นสัญญาหรือมีการติดต่อสื่อสารที่ประสบความสำเร็จทำให้เจ้าชะตามีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเกิดขึ้นเพราะว่าดาวพระเสาร์ที่มากุมลัคนาเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะโชคลาภและดาวพฤหัสบดีก็ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะเป็นทั้งตัวตนของเจ้าชะตาและเป็นเจ้าเรือนการงานมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก แต่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปแบบของการดำเนินชีวิตไปในทางออนไลน์การเดินทางต่างประเทศแดนไกลครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะเซ็นสัญญาก็ดูดีๆเพราะว่าดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งปราเกษตรด้วยแต่ดาวแห่งการเซ็นสัญญาเนี่ยได้ตำแหน่งที่งดงามยิ่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เกษตราธิบดีอุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ราชาโชคในเรือนพันธุได้บ้านได้รถแน่นอนหรือได้เปิดกิจกรรมกิจการที่รอคอยและหวังไว้อย่างยิ่งเพราะตรีโกณธาตุลมเนี่ยตรีโกณถึงดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคจะมีโชควาสนาหรือมีตำแหน่งที่งดงามอย่างเกินความคาดหมายด้วยดวงมาลัยโยคคือตำแหน่งของดวงดาวที่งดงามอย่างยิ่ง ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ